ครับก็ขอสวัสดีนะครับกับพ่อครูสายันเมืองน่านนะครับ วันนี้นะครับผม นะครับจะมาสัมภาษณ์นะครับบุคคลคนนี้นะครับบุคคลคนนี้ พ่อครูสายันนะครับบ้านหัวนานี่นะครับก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการ ด้านซึงสะล้อของเมืองน่านนะครับวงซอ เกี่ยวกับวงซอบ่ว่าจะคณะเมืองแปเมืองน่านพะเยาอะหยังนะครับก็ ทุกคนสายล้านนาตะวันออกนะครับจะรู้จักพ่อครูสายันหันในแผ่นซีดีก็ดีนะครับหันใน ช่องทางต่างๆนะครับบางคนก็อาจหันจะผ่านๆเนาะบางคนก็จะโฟกัสไปถึงด้าน ตังวงที่อยู่ในแผ่นซีดีอย่างวงของ คุณป่อคำผายโนปิงนะครับที่เป็นศิลปินแห่งชาตินะครับเมืองน่านแล้วก็ พ่อครูแห่งคนหนึ่งพ่อครูแห่งก็ พ่อครู สีมา นะครับพ่อครูสีมา
สีมาทองคำ
ครับพ่อครูสีมาพ่อครูทองคำนะครับ ผมก็จะขอสัมภาษณ์นะครับขอสัมภาษณ์มันไปหากันบ่ได้มันโควิดนะครับ <laughs> มาระหว่างนี้ <coughs> ก็จะขอ อนุญาตนำพ่อครูไปเผยแพร่นะครับทางโทรศัพท์เพราะว่ามัน หากินทาง YouTube พ่องช่วงนี้นะครับ <laughs> ขออนุญาตด้วยโอ้ไปไหนก็บ่ได้นะครับโควิดแฮงแก่นะครับ ก็จะสอบถามนะครับว่าจุดเริ่มต้นในการที่มาสีสะล้อมาดีดพิณนี่จุดเริ่มต้นนี่พอจำได้ก็ครับพ.ศ. ไหนครับที่เริ่มฝึกมาครับ
โอ้พศนี่มันจำบ่ได้นะแต่อายุ10 ปลายมันนอกฝึกมานะ
อืมครับ10ปลายแล้วก็คือไปหันไผครับเป็นแบบว่า ไอดอลเนาะภาษาถึงวันนี้หันไผเป็นตัวอย่างครับ
อ๋อแต่ก่อนนี่จะ มี คนจื่อว่าอันวิทูลนันตินี่นะนันตินี่เพิ่นเล่นมาก่อนกับไอ้
อืม
ก็สมศรีทะแก้ว
อืมอันนี้เขาอยู่ในวงไหนครับ
แก้วนี่เป็นพ่อครูของวิทูลนันตินั่นนะ
อืมครับ
มันเหมือนไหม สมศรีทะแก้วนั่นนะ
ครับ ก็เลยได้ไปหันเขาแล้วก็คือ ว่ามันม่วนนี่แหละครับหรือว่าจะได้ครับ
มันม่วนครับ มันม่วนเขาใจฮักใจหอมก็เลย ไปซื้อจะล่อซื้อหยังมาฮัดมาฮัดหยัง
อืม ซื้อสะล้อ ระหว่างนั้นศาลาบ้านไหนครับ พอจำได้ก่อ
ซื้อมาแกนแรกนั่น ฝากพ่อครูคำผายซื้อ ของอันเนี้ยของศาลาโตยเนี่ยนี่
อื
แกนแรกนี่แกน100
ม
บาท
100 บาทอีเนาะครับเนาะ100 บาท หมายถึงว่าซึ้งอย่างเดียวมันก็ครับ
สะล้อแก่น100 บาท ซึงก็นั่นแก่น600
อืมครับก็แสดงว่าสตังค์ก็เป็นบาทเป็นบาทขึ้นมาแล้วเนาะบ่เป็นเฟี้ยงเป็นหยังแล้วเนาะก็เป็นบาทมาละอีเนาะ ครับ แล้วก็ หลังจากนั้นมาใช้เวลาฝึกเมินก่อครับ
โอ้ก็คือตามบ้านเนี่ยเราไปซุ้มไปเล่นกันตามศาลาหน้าวัดเนี่ยฝึกมาเรื่อยๆจนได้ ชำนาญแล้วก็ได้ออก ไปงานซอ
อืมปอยแหลกนี่พอจำได้ก่อครับว่า งานแหลกผามแหลกที่ได้ไปนี่ครับ
ถามแบบนี้ไปซอที่อำเภอ เถอะไอ้อย่างเนี่ยอำเภอเชียงคำอย่างเนี้ยไปกับสมบูรณ์สุทธิครั้งแรก
อืมครับปอสมบูรณ์นี่ถึงวันนี้มันก็ครับ
สีรอบ แม่นแม่น
อืม ไปปุ่นตอนนั้นได้สตังค์กี่บาทครับที่เปิ้นให้เฮาที่
ไป ค่าตั๋วตอนนั้นวันกับคืน ได้300
อืมไปวันก็คืนได้300นะครับเนาะ ครับวัน300 ก็คือไปตอนนั้นไผเป็นกูครับ
กู้กับผสมเนี่ยผสมสีทะแก้วเนี่ยผสมสีทะแก้วสีอย่างที่
อืม ก็คือซึ้งหน่วยหนึ่งสะล้อหน่วยหนึ่งนี่เนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
อืม ครับ แล้วก็ หลังจากนั้นมาครับ
หลังจากนั้นมาก็มาเอาสีสะล้ออย่าง คือว่ามันสีชนัดขึ้นมาดี ก็มาโดยคำผาย
อืมโดยปะครูคำผายเนาะครับเนาะ ช่วงพศนี่พอจำได้ก่ครับที่ไป
โอ้พศนี่ประมาณปีสามหยัง ปีเนี่ยปี2530อย่างเนี้ย ประมาณนั้นน่ะ
อืม ปี430อีนะครับเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง